ธรรมปฏิบัติในรูปของปฏิจจสมุปบาทแห่งการละองค์สามตามลำดับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าธรรมทั้งหลายสามประการเหล่านี้ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็ไม่ต้องรุ่งเรืองในโลก ธรรมทั้งหลายสามประการคืออะไรเล่า ธรรมทั้งหลายสามประการคือชาติด้วยชราด้วยมรณะด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลายสามประการเหล่านี้แลถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็ไม่ต้องรุ่งเรืองในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุใดแลที่ธรรมทั้งหลายสามประการเหล่านี้มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้นตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วจึงต้องรุ่งเรืองอยู่ในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคือราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่งก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือชาติหนึ่งชราหนึ่งมรณะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคือสักกายทิฏฐิความเห็นว่ากายของตนหนึ่ง วิจิกิจฉาความลังเลในธรรมที่ไม่ควรลังเลหนึ่ง ศีลปตะปรามาสการลูบคลำศีลและวัดอย่างปราศจากเหตุผลหนึ่ง ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออโยนิโสมนสิการความทำในใจไม่แยบคายหนึ่ง กุมมัคคะเสวนาการพัวพันอยู่ในทิฏฐิอันชั่วหนึ่ง เจตโสลีนตาความมีจิตหดหู่หนึ่ง ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือสักกายทิฏฐิหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่งศีลปตะปรามาสหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคือมุทธสัจจะความมีสติอันลืมหลงหนึ่งอสัมปชัญญะความปราศจากสัมปชัญญะหนึ่ง เจตโสวิเขปะความสายแห่งจิตหนึ่ง ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออโยนิโสมนสิการหนึ่งกุมมคะเสวนาหนึ่ง เจตโสลีนตาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออริยานังอทัสสนะกัมมยตาความไม่อยากเห็นพระอริยเจ้าหนึ่ง อริยธรรมังอโสตุกัมมยตา ความไม่อยากฟังธรรมของพระอริยเจ้าหนึ่ง อุปารัมภจิตตาความมีจิตเที่ยวเกาะเกี่ยวหนึ่ง ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือมุทธสัจจะหนึ่งอสัมปชัญญะหนึ่งเจตโสวิเขปะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออุทธัจจะความฟุ้งซ่านหนึ่ง อสังวระความไม่สำรวมหนึ่ง ทุศีลยะความทุศีลหนึ่ง ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออริยานังอทัสสนกัมยตาหนึ่ง อริยธรรมังอโสตุกัมยตาหนึ่ง อุปารัมภจิตตาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออสัตถิยะความไม่มีศรัทธาหนึ่งอวทัญญุตาความไม่เป็นวทัญญูหนึ่ง โกสัชชะความเกียจคร้านหนึ่ง ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออุทธัจจะหนึ่งอสังวระหนึ่งทุศีลยะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออนาทริยะความไม่เอื้อเฟื้อในบุคคลและธรรมอันควรเอื้อเฟื้อหนึ่ง โทวจัสตาความเป็นคนว่ายากหนึ่ง ปาปมิตตาความมีมิตรชั่วหนึ่งก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออสัตถิยะหนึ่งอวทัญญุตาหนึ่งโกสัชชะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออหิริกะความไม่ละอายในสิ่งที่ควรละอายหนึ่งอโนตปะความไม่กลัวในสิ่งที่ควรกลัวหนึ่งปมาทะความประมาทหนึ่ง ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออนาทริยะหนึ่งโทวจัสตาหนึ่งปาปมิตตาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลนี้เป็นผู้มีอหิริกะมีอโนตปะมีปมาทะแล้ว เขาเมื่อเป็นผู้มีปมาทะอยู่แล้วก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอนาทริยะหนึ่งโทวจัสตาหนึ่งปาปมิตตาหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีปาปมิตตาก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอสัตถิยะหนึ่ง อวทัญญุตาหนึ่งโกสัชชะหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีโกสัชชะก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอุทธัจจะหนึ่งอสังวระหนึ่งทุศีลยะหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีทุศีลยะก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอริยานังอทัสสนกัมยตาหนึ่ง อริยธรรมังอโสตุกัมยตาหนึ่ง อุปารัมภจิตตาหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีอุปารัมภจิตตาก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งมุทธสัจจะหนึ่งอสัมปชัญญะหนึ่งเจตโสวิเขปะหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีเจตโสวิเขปะก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอโยนิโสมนสิการหนึ่ง กุมมคะเสวนาหนึ่งเจตโสลีนตาหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีเจตโสลีนตาก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งสักกายทิฏฐิหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่งศีลปตปรามาสหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีวิจิกิจฉาก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่ง เขาเมื่อไม่ละซึ่งราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่งก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งชาติหนึ่งชราหนึ่งมรณะหนึ่งปฏิปักขนัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคือราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่ง ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือชาติหนึ่งชราหนึ่งมรณะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคือสักกายทิฏฐิหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่งศีลปตปรามาสหนึ่งก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออโยนิโสมนสิการหนึ่งกุมมคะเสวนาหนึ่งเจตโสลีนตาหนึ่งก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือสักกายทิฏฐิหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่งศีลปตปรามาสหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคือมุทธสัจจะหนึ่งอสัมปชัญญะหนึ่งเจตโสวิเคปะหนึ่งก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออโยนิโสมนสิการหนึ่ง กุมมคะเสวนาหนึ่งเจตโสลีนตาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออริยานังอทัสสนกัมมยตาหนึ่ง อริยธรรมังอโสตุกัมมยตาหนึ่ง อุปารัมภจิตตาหนึ่งก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือมุทธสัจจะหนึ่งอสัมปชัญญะหนึ่งเจตโสวิเคปะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออุทธัจจะหนึ่งอสังวระหนึ่งทุศีลยะหนึ่งก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออริยานังอทัสสนกัมมยตาหนึ่ง อริยธรรมังอโสตุกัมมยตาหนึ่ง อุปารัมภจิตตาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออสัตถิยะหนึ่งอวทัญญุตาหนึ่งโกสัชชะหนึ่งก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออุทธัจจะหนึ่งอสังวระหนึ่งทุศีลยะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออนาทริยะหนึ่งโทวจัสตาหนึ่งปาปมิตตาหนึ่ง ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออสัตถิยะหนึ่งอวทัญญุตาหนึ่งโกสัชชะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออหิริกะหนึ่งอโนตปะหนึ่งปมาทะหนึ่งก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออนาทริยะหนึ่งโทวจัสตาหนึ่งปาปมิตตาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลนี้เป็นผู้มีหิริมีโอตตปะมีอัปปมาทะความไม่ประมาทแล้ว เขาเมื่อเป็นผู้มีอัปปมาทะอยู่แล้วก็อาจเพื่อละซึ่งอนาทริยะหนึ่งโทวจัสตาหนึ่งปาปมิตตาหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีกัลยาณมิตะมิตรที่ดีงามก็อาจเพื่อละซึ่งอสัตถิยะหนึ่งอวทัญญุตาหนึ่งโกสัชชะหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีอรรถวิริยะความเพียรอันปรารภแล้วก็อาจเพื่อละซึ่งอุทธัจจะหนึ่งอสังวระหนึ่งทุศีลยะหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีศีลก็อาจเพื่อละซึ่งอริยานังอทัสนกรรมยตาหนึ่ง อริยธรรมังอโสตุกรรมยตาหนึ่ง อุปารัมภจิตตาหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีอนุปารัมภจิตตา จิตไม่เที่ยวไปเกาะเกี่ยวแล้วก็อาจเพื่อละซึ่งมุทธสัจจะหนึ่งอสัมปชัญญะหนึ่งเจตโสวิเคปะหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีอวิคิตตจิตตะจิตไม่สายแล้วก็อาจเพื่อละซึ่งอโยนิโสมนสิการหนึ่งกุมมคะเสวนาหนึ่งเจตโสลีนตาหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้มีอลีนจิตตะจิตไม่หดหู่แล้วก็อาจเพื่อละซึ่งสักกายทิฏฐิหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่งศีลปตะปรามาสหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้ไม่มีวิจิกิจฉาแล้วก็อาจเพื่อละซึ่งราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่ง เขาเมื่อเป็นผู้ละได้แล้วซึ่งราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่ง ก็อาจเพื่อละซึ่งชาติหนึ่งชราหนึ่งมรณะหนึ่ง ดังนี้แล หมายเหตุผู้รวบรวม ผู้ศึกษาพึงสังเกตให้เห็นว่า คำว่าปฏิจจสมุปบาทมีความหมายกว้าง คือไม่ได้หมายถึงหลักธรรมที่กล่าวว่า อวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงหลักธรรมใดๆก็ได้ที่เนื่องกันเป็นสายในฐานะเป็นปัจจัยแก่กันและกันสืบต่อๆกันไป ตามหลักที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ดังเช่นข้อความในเรื่องนี้ ซึ่งมีลักษณะอาการของปฏิจจสมุปบาทแสดงให้เห็นชัดอยู่ หากแต่ว่าแสดงไปในลักษณะของการปฏิบัติ ดังนั้นจึงนำมาแสดงให้เห็นเพื่อประโยชน์ทั้งแก่การศึกษาและการปฏิบัติ และเพื่อเข้าใจความหมายของคำว่าปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตายิ่งขึ้นไป หลักธรรมปฏิบัติที่อยู่ในรูปของปฏิจจสมุปบาทเช่นนี้ ยังมีอีกมากล้วนแต่ควรแก่การสนใจ